ผมไม่เสียดายเลย เพราะ ผมทำให้มันดีที่สุดในปัจจุบันตอนนั้นแล้ว ผมไม่มีอะไรค้างคาอีกแล้ว แต่คนเราส่วนใหญ่เป็นอะไรรู้ไหม พอเราออกมาจากตรงนั้น ไม่น่าเสียเวลาตรงนั้นไปเยอะเลย นะ ถ้าไม่เสียเวลานั้นแล้วมันรู้ว่าทำอันนี้ดีกว่าป่านนี้ทำไม่มีหรอกครับ คุณจงขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณผิดพลาดอะไรนะ เป็นแค่บันไดแค่นั้นแหละ ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นแค่บันไดให้คุณเหยียบขึ้นไป แต่ทุกวันนี้คุณไม่ยอมเหยียบ คุณเดินไง เดินชนกำแพง นะผมต้องวาดรูปนี้ให้คุณดูอีกทีหนึ่ง นี่ ผมชอบวาดรูปนี้มากนะ ให้คุณดูไว้นะ คุณอยู่ตรงนี้ แล้วคุณมองไอ้ตรงเนี้ยเป็นกำแพง แต่จริงๆมันเป็นบันไดให้คุณก้าว แต่มุมมองของคุณอ่ะมันมองไปตรงไง มันไม่ได้มองที่สูงกว่า เพราะคุณไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณของคุณ เพราะคุณเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณ คุณจะมองทุกอย่างสูงขึ้นไป เข้าใจไหม ตอนนี้คุณก็เลยมองเห็นว่ามันเป็นกำแพง แล้วคุณก็โอ้เสียเวลาตันทำอะไรก็ตัน จริงๆมันรอให้คุณเหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป วิวัฒนาการ นะ โอเค เพราะฉะนั้นคุณควบคุมความคิดของคุณได้ นะ และนั่นแหละ มันจะเริ่มทำให้คุณเริ่มรู้สึก นะ แล้วมันจะแปลงนะเป็นความเป็นอยู่ของคุณ ความคิดบวกรู้สึกมันคือความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าทุกวันนี้ความคิดคุณยังร้ายๆ ไม่ชอบ มันก็รู้สึกไม่ค่อยดี และความเป็นอยู่คุณมันจะดีไหม นะ ถ้าคุณใช้ชีวิตตามอารมณ์ล่ะ มันก็เละเทะนะ คุณจะกลายเป็นคนที่ รู้สึกว่าเจออะไรก็หนักหนักหน่วงหน่วง เพราะอะไรคุณรู้สึกว่ามันตันตันไง นะ แต่ถ้าคุณเริ่ม ทำตามที่ผมบอกควบคุมความคิดแล้วมันเป็นรู้สึกแล้ว แล้วสภาวะความเป็นอยู่ของคุณเนี่ย นะ มันอยู่กับความคิดกับรู้สึกปัจจุบัน นะ มันเลยกลายเป็นอารมณ์ ตอนนั้นตัวคุณจะเริ่มอะไร เบา นะ และนั่นแหละคุณเป็นพลังงาน เคยมีนักเรียนอยู่คนหนึ่ง ผมเคยเล่าในไลฟ์สดหนึ่งหรือ ในคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ย เพิ่งเรียนกับผม แต่เขาเคยเรียนกับครูหลายคนละก่อนหน้านี้ แล้วเขาทักมาอยู่ช่วงหนึ่งว่า อุ้ยพี่ต้องจูนคลื่นอัลฟานะครูเต ต้องจูนอัลฟา แต่ตอนนี้พี่เครียดมาก พี่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ปรึกษาครูเต พี่ไม่กล้าจูนคลื่นอัลฟานะ เพลงอะไรก็ไม่กล้าฟังนะ ตอนนี้พี่ สั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูก เราก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องจูนอะไรเลย นะ พี่คิดว่าขณะที่พี่กำลังทักผมมาพี่คิดว่าผมกำลังนั่งจูนเหรอ ฮะ ผมเป็น คลื่นอัลฟา คุณต้องเป็น ไม่ใช่จูน ถ้าจูนคุณต้องอะไรพยายาม คุณชอบกว่าไหมไม่ต้องพยายามแล้วเป็นเลย และสิ่งที่ผมสอนมันคือ การที่ทำให้คุณเป็น เข้าไปใน DNA เข้าไปในตัวคุณให้คุณเป็นคนใหม่ ไม่ใช่ว่ามาถึงก็จูนจูนจูนคืออะไรอ่ะมองภาพนะมองภาพให้ออก สมมติ คลื่นสีแดงนี่เป็นอัลฟา คลื่นสีเหลืองเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ เป็นคลื่น ปกตินะ เดี๋ยวเอาใหม่เป็นคลื่นปกตินะส่วนคลื่นสีดำนะ อุ้ย ส่วนคลื่นสีดำนะเป็นคลื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นอย่างนี้ นะ ตอนเนี้ย ตัวคุณเนี่ยสีน้ำเงิน ตัวคุณสีน้ำเงิน อยู่ตรงนี้ เล็กๆเลย แล้วคุณไปเรียนมาไปทำอะไรมาก็ตามผมไม่ได้บอกว่าผิดนะถูกเหมือนกันนะเขาบอกให้คุณจูนไปคลื่นนี้อัลฟานะดีๆแน่นอนครับ แล้วอยู่ดีๆมีคนมา ด่าทอคุณหรือว่าคุณ คุณก็ตกมาคลื่นที่มันไม่ดี นะคลื่นที่มันไม่ดีแล้วคุณก็พยายามจะจูน โอ้โหมันไปไม่ได้มันกลับมาที่เดิมอีกแล้วคุณเตมันจะขึ้นอีกแล้วมันจะขึ้นมันจะได้แล้วจะได้แล้วตกตกตกอีกโอ้โหลุ้นลุ้นลุ้นตกตกตกสุดท้ายไม่ไหวทักหาผม ไม่ไหว พี่ต้องทำยังไง นี่คือเหตุผลว่าทุกคนเลยตกม้าตายเพราะพยายามจูน เมื่อคุณพยายามแสดงว่าคุณไม่ได้เป็น สิ่งที่ผมกำลังฝึกให้คุณเข้าไปก็คือคุณเป็น คลื่นอัลฟาให้ได้การที่จะเป็นได้ต้องเริ่มจากนี่แหละย้อนกลับไปเป็นพลังงานดิ คุณต้องเป็นพลังงานให้ได้ก่อน นะ ถ้าคุณไม่สามารถมองทุกอย่างเป็นพลังงานก็แสดงว่าคุณไม่ได้เป็นพลังงาน แต่ถ้าคุณยังไม่เป็นพลังงานแสดงว่าคุณยังไม่ได้เข้าถึงปัจจุบัน ไม่ได้เข้าถึงอารมณ์ ไม่ได้เข้าถึง ไม่ได้เข้าถึงปัจจุบันคืออะไรความเป็นอยู่ของคุณตรงนี้ที่มันดีหรือไม่ดีไม่เข้าถึงอารมณ์อารมณ์คืออะไรย้อนกลับไป สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกไง ผมย้อนเป็น step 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 แพงนะเนี่ย ลองไปทำดูลองค่อยๆถอยตัวเองดูครับ คุณต้องละเอียด ละเอียดแบบมากๆเลยนะ แล้วคุณจะเห็นภาพที่ผม เหมือนคุณยืนอยู่ที่สูงแล้วมองมาแล้วคุณเห็นทุกอย่างผมอยากให้คุณเห็นตรงนี้ การที่จะเป็นได้ ต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งที่ผมให้คุณทำนี่แหละ ไม่งั้นคุณต้องพยายามจูนไปตลอด ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วอย่างนี้ไปเจอผู้คนก็โหกลายเป็นคน introvert ไม่อยากเจอใคร เป็นอย่างนั้นไปเหรอ <laughs> ใช่ไหม ค่อยๆปรับ ค่อยๆนะ ค่อยๆทุกอย่างมีเหตุและผล เราต้องเป็นเหตุ นะอย่าคิดว่าคนอื่นเป็นเหตุหมดเพราะแกนั่นแหละฉันเลยเป็นเพราะนั่นเพราะนี่เพราะโน่นเพราะอย่างนั้นไม่เพราะอะไรเราเป็นเหตุ โอเคนะ ใครที่คิดจะเรียนกับผมตัวเองเป็นเหตุให้ได้ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะ
มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหมเอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้ ให้ ในหลังไมค์ไป 2-3 คนละนะครับก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้าง นะอยากเรียนให้ครบเลยพี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์ส15วันซีซั่น1ซีซั่น2นะครับรวม30วันแล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่น1และซีซั่น2เหมือนกัน ก็เรียนอีก5กับ5เป็น10วัน นะรวมแล้ว40วันลดทั้ง15วันจาก 18,900 เหลือ 16,900 ลดทั้ง10วันราคาจริงๆเนี่ยไอ้5วันแรกเนี่ยมัน 5,900 นะแต่ตอนนี้ผมลดเหลือ 3,500 ซีซั่น2ก็ 3,500 ก็เหลือแค่ 7,000 รวมแล้วทั้ง 16,900 กับ 7,000 ที่ลด2รอบเนี่ย นะราคามันจะอยู่ที่ 23,900 แต่ถ้าเอาครบหมดเลยอยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย ราคาอยู่ 21,900 นะรวมแล้วเรียน40วันเน้นๆผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาทีอ้าวฉัน มาไกลขนาดนี้ฉันตื่นขนาดนี้ฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็นเพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง